วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็พูดกันเองในครอบครัวแหละว่า หลังจากพรุ่งนี้ไป ที่บ้านก็คงจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะ ก็ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจตลอด วันนั้นก็ไปให้กำลังใจที่บ้านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ ก็น่าดีใจกับเขาว่า วินัยไกรบุตรก็เป็นคนที่ คนรักนะครับ แล้วก็ เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะเวลาทำงานร่วมกับใครก็ทุกคนก็ชื่นชม
วันนี้เราส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
และรับหน้าที่เป็นคนอ่านประวัติด้วยมันยังไงบ้างครับ
อืม
ก็รู้สึก เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านเวลามาหลายวันแล้วล่ะ พี่เชื่อว่าทั้งครอบครัว แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ก็คงจะเริ่มที่จะทำใจได้แล้วนะครับ แม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองนะครับ ก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า พี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ
อืม
ก็พอมีข่าวออกไปว่าทุกคนก็จะช่วยผลักดัน
อืม
นะฮะลูกพี่เมฆนะครับ แล้วก็ทุกคนที่รักพี่เมฆ จะเป็นเพื่อนต่างวงการวงการนู้นวงการนี้บอกว่าจะช่วยดูแลเราก็ดีใจ ดีใจกับครอบครัวเขา ส่วนของเราก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วล่ะนะฮะมันก็ดูแลกันไปอยู่แล้วเราก็เหมือนครอบครัวอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็พูดกันเองในครอบครัวแหละว่า หลังจากพรุ่งนี้ไป ที่บ้านก็คงจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะ เพราะว่า จะเป็นปกติที่งานศพที่เกิดขึ้นกับทุกๆบ้านนะพอคนคนหนึ่งไม่อยู่แล้ววันพอจบงานเนี่ยจะเหงาละ แต่ก็โชคดีว่าที่บ้านพี่เมฆเนี่ยก็ยังมี พี่น้องเยอะ คือหมายถึงว่าเอ๋เขาก็มีลูก3คนเนาะมันก็จะมีเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่เหงาหรอก แล้วก็น้องสาวพี่เมฆก็คนหนึ่งก็ยังอยู่นะคนที่ดูแลพี่เมฆตลอดน้องนาก็ยังอยู่กรุงเทพตลอดเลย ไม่ใช่ว่าพี่เมฆเสียแล้วเขาจะกลับเขาก็ยังอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่มีครอบครัว เขาก็จะอยู่กับเจ๊เอ๋แล้วก็ดูแลกันไปก็ดีครับดีก็ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามองในแง่บวกเอ๋ก็จะเหนื่อยน้อยลง
อืม
เพราะว่าคนป่วยไม่อยู่แล้วนะเพราะทุกวันเนี่ยเขาต้องปฏิบัติดูแลแล้วก็ ต้องทำหน้าที่แม่ด้วยทำงานด้วยรับส่งลูกด้วย นะดูแลคนป่วยด้วยตอนนี้พอคนป่วยไม่อยู่
เรื่องอะไร
ก็ภาระหนักๆอย่างหนึ่งก็หายไปตอนนี้ก็เหลือแต่ทำงานกับดูแลลูกๆให้ดีก็ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจตลอด วันนั้นก็ไปให้กำลังใจที่บ้านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ เราต้อง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นผู้นำทางความคิด ที่ผ่านมาจะแบบว่า เป็นผู้นำแบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยนะซ้อมมา 4-5 ปีแล้วตอนนี้ต้องเต็มๆแล้ว นะฮะก็เอ๋เขาก็เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วมีกำลังใจอยู่แล้วนะครับ ก็ดีฮะ
พี่หนุ่มคะสำหรับในงานคอนเสิร์ตมีเพื่อนศิลปินที่จะมาเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงไหมคะ
จ้ะ
อืม
สำหรับวันพรุ่งนี้
จริงก็มีนะแต่ว่า พี่หนุ่มก็ต้องไม่รู้ไม่กล้ารับปากว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่าเพราะด้วยที่เห็นในภาพ
เยอะมาก
ในโปสเตอร์เนี่ยเยอะมาก จนตอนนี้เราให้ศิลปินเนี่ยขึ้นคนละ2เพลง
อืม
คนละ2เพลงเนี่ยที่พี่หนุ่ม บอกให้นักดนตรีไปซ้อมเนี่ยก็โอ้โห หลายสิบเพลงจะร้อยเอาอะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าศิลปินเพื่อนๆที่พอได้ข่าวพี่เมฆเนี่ยทุกคนก็ด้วยความรักนะ อยากจะมาร่วมงานแล้วพอมาร่วมงานเนี่ยจะไม่ให้เขาขึ้นก็ เขาก็ศิลปินนะเราก็รู้สึกเกรงใจแต่ว่ากลัวไม่มีพื้นที่
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่า คนที่เขาตอบรับมาก่อนทีแรกเนี่ยก็จะลำบากว่าต้องมารอมั่งหรือเลทเวลาเขาหรืออะไรเงี้ยพี่ก็กังวลเรื่องนี้ก็เลยยังไม่กล้า ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมนอกจากวันงานจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราดูหน้างานนะครับแต่ว่าคือศิลปินที่มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนมาด้วยใจไม่มีค่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีงาน นะครับบางทีมาจากต่างจังหวัดถ่ายละครเสร็จเดี๋ยวผมรีบไปพี่ เราก็ต้องรีบจัดคิวนะ จัดว่าเฮ้ยเขาจะมาถึงกี่โมง รถทะเบียนอะไรมากี่คนผู้ติดตามกี่คน ขึ้นได้กี่โมงก็พยายามจัดตารางซึ่งทุกคนเวลาไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนมาได้เร็วบางคนมาได้ช้าบางคนอยากขึ้นก่อนบางคนอยากขึ้นทีหลัง
อืม
โอ้ย ก็
รวมๆนี่ประมาณกี่คนคะ
โอ้โห ไม่คือประมาณสัก40ชีวิต
อืม
บวกลบ มันจะมีเพิ่มนะพี่ว่ามีแต่จะบวกมากขึ้น นะครับก็
บัตรตอนนี้ขายเป็นยังไงบ้างคะ
โต๊ะนี้เต็มหมดแล้วนะครับโต๊ะเต็มหมดแล้วเพราะว่า
อืม
โต๊ะเนี่ยเรามีจำนวนจำกัดจริงๆเพราะว่า ทางโรงเบียร์ก็ต้องกำหนดมาเพราะว่าเราต้องมีโปรแกรมเรื่องของการทำอาหารนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะมีกำหนดแต่ว่าจริงๆอ่ะปริมาณของคนที่โรงเบียร์เนี่ยก็เข้าได้อยู่แล้วทุกคนนะครับแฟนคลับหรือว่าคนที่อยากจะมาร่วมงานเนี่ยก็ มาหน้างานก็จ่าย300 บาทเข้ามานะครับจ่ายค่าเข้า300แล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะครับก็
อืม อืม
โรงเบียร์เนี่ยรับรองได้เยอะละพี่ว่านะเพราะใหญ่มากโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลไทย
อืม
นะก็มีฟุตบอลไทยก็หลายคนก็บอกว่าพี่ผมดูบอลหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมมาเอาเหอะจะมาตอนไหนก็มา
อา
หรือว่าเราจะมานั่งดูที่โรงเบียร์ก็ได้นะก็
อืม
ดู ผ่านไลฟ์ผ่านอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็เรียกว่า หลายก็คือตอนที่เราจองอ่ะตอนที่เราจองโรงเบียร์แล้วก็นัดหมายกันนะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีบอลไทย
อืม
นะครับแต่ว่า ในเมื่อมันชนกันก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่เขาอยากมาหรือว่าแฟนคลับที่เขามาเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้วนะฮะคนที่เขาไปดูบอลเขาบอกว่าเขาไปดูบอลก่อนแล้วเดี๋ยวมาหรือบางทีบัตรบอลมันก็เต็มแล้วอ่ะมันดูไม่ได้ก็มานั่งดูไลฟ์สด ผ่านมือถืออะไรก็ว่าไปที่โรงเบียร์นะครับ
พี่หนุ่มค่ะกับอีกหนึ่งประเด็นค่ะในเรื่องของอาจารย์ไพศ หลังจากการเสียชีวิตของพี่เมฆมันก็จะมี feedback เนาะทั้งบวกแล้วก็ลบไปถึงตัวอาจารย์ไพศาลด้วยนี่พี่หนุ่มอยากพูดอะไรไหมคะ
พี่หนุ่มก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็คือจริงๆอ่ะพี่หนุ่มคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ทำเต็มที่ให้พี่เมฆนะแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองหรืออาจารย์ไพศาลท่านก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ตาม กำลังความสามารถของท่านแล้ว แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเงินทองท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเขาก็ช่วยคนแบบนี้มา40 ปีแล้วนะ เราก็พยายามบอกคนดูพี่หนุ่มก็บอกคนดูทุกครั้งแหละว่าเฮ้ยเราทดลองไปด้วยกันนะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกัน พี่หนุ่มก็ไม่มีความรู้พอจะบอกได้ว่าชีวิตมนุษย์เราการเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไง คนเราชาตินี้ชาติที่แล้วเป็นยังไงพี่ไม่มีความรู้พอที่จะบอกได้พี่ก็จะ อยากให้คนดู FC หนุ่มคงกระพัน Official เนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกัน
อืม
ตอนเนี้ย หายหรือเปล่าไม่รู้อะ
อืม
แต่เนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่แบบอย่างน้อยเนี่ยสร้างกำลังใจ สร้างเขาเรียกอะไรอะ ทำบุญ อโหสิกรรมไปขออโหสิกรรมทำบุญไหว้พระนะกรวดน้ำทำสังฆทานไป <laughs> ทาสีวัดโบสถ์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเงินทองก็ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องกินยา เหมือนทุกครั้งที่เวลาพี่เมฆจะลองการรักษาใหม่ๆที่ไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์นะแต่ทางวิทยาศาสตร์เราก็ทำควบคู่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ประวิตรอัศวานนท์ยาเยอะต่างๆก็ยังทำควบคู่ตลอดแต่ก่อนหน้านี้ ที่เขาทดลองอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ทางคุณหมอเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการ กินการฉีดการทาการวุ่นวายไปหมด แต่นี่มันไม่มีอย่างนั้นนะ
อืม
ซึ่งอะไรที่มันเอาเข้าไปในร่างกายไม่มีพี่ก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ปลอดภัย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เสริมสร้างกำลังใจเพื่อความสบายใจทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือผมก็ทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดนะก็ยังดีใจว่ากลับมาเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกดีอยู่แป๊บหนึ่งนะดูเขาวิ่งออกไปกลางแดด <laughs> เฮ้ยเจอแดดแล้วเว้ย
อืม <laughs>
ก็รู้สึกโอ้ดีใจรู้สึกดีใจแต่พอหลังจากนั้นไม่นานนะ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยแกก็ทรุดนะด้วยอาการอะไรก็ไม่ทราบตอนหลังก็ กระทันหันเหลือเกินนะพี่ก็เรียกว่าทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอย่ามีดราม่าอย่าไปอะไรกันเลยนะครับเพราะว่า ทุกคนก็พยายามทำให้พี่เมฆด้วยใจทั้งนั้นน่ะนะไม่ทุกฝ่ายนะครับแม้แต่ที่ผ่านมาที่ส่งความช่วยเหลือมาจริงๆ เยอะมากเลยนะ เป็นพันดีกว่า
อืม
นะไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือแค่เรื่องเดียวนะที่ส่งเข้ามาเยอะมากเลยแล้วบางทีพอพี่ไม่ได้ปฏิเสธแต่พี่ไม่ได้ตอบรับอะไรเข้าไปเนี่ยก็โกรธนะว่าใหญ่เลย ด่าว่าก็มี ไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมอ่ะพี่เมฆตายแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากให้เขาตายหรอกครับทุกคนก็อยากให้เขาหายหมดแหละนะอยากให้เขาอันนั้นก็อยู่ที่ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้ป่วยว่าเขาจะเลือกแบบไหนอ่ะ
อืม
คือเขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็เคยพลาด โอ้โหเห่อขึ้นเกือบตายมาก็ หลายรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ กลัวอะไรที่จะเอาเข้าไปในร่างกายนะเพราะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีของเขานะสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของโรคอะที่รักษาไม่หายซึ่งเราก็ไม่รู้ทำยังไงคือพี่เมฆเนี่ยเขาเป็นเหมือน roller coaster แหละ มันอาการเขาเนี่ยมันดี เดี๋ยวก็ไม่ดีมันดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็เนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยวถ้าเราสังเกตนะพี่ก็ได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูภาพจากสื่อนี่แหละที่เราเห็นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาพอเราดูเรื่องวินัยไกรบุตรเดี๋ยว คลิปนู้นคลิปนี้ก็โผล่ขึ้นมาเฮ้ยเราก็เฮ้ย ช่วงนี้ดีว่ะ พูดจาแบบเหมือนจะหายแล้วอะ เอาแป๊บเดียวกลับไปหนักอีกแล้ว นี่มันคืออะไรกันนะครับแต่จริงๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเรื่องตุ่มเนี่ยเหมือนหายนะ คือโรคที่เขาเป็นอยู่ไอ้ตุ่มน้ำพองเนี่ย คือลดยาแล้วตุ่มก็ไม่ขึ้นปกติพอลดยาลงมาเนี่ยไม่มีอะไรไปคุมอ่ะมันจะระเบิดออกมาเลย ระเบิดแบบพุพองเต็มตัวแต่นี่ที่หลังสุดเนี่ยเขาไม่ขึ้นเลยตุ่มเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นแล้วอะ แล้วยาก็ทานน้อยมาก แต่เขามา ความดันตกแล้วก็ขาดเลือด แล้วพี่ไม่แน่ใจอาจจะเสียชีวิตด้วยการ ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าเพราะว่า เขาไปฝันใช่ไหม ถ้าเราได้ยินจากที่คุณเอ๋เล่าแล้วเขาลูบขา จนไม่เหลือผิวหนังเลยอ่ะซึ่งพอเขากินสเตียรอยด์มาตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยผิวหนังเขาบางมาก คือเขาจะไม่เหมือนหนังเหมือนคนเราแบบเนี้ย มันบางมากเลยจริงๆนะบางแบบเกานิดเดียวอะถลอกเพราะนั้นพอเขาถูแรงๆ จนมันลอกไปหมดเลยนะ มันก็เลยแบบ ยากแล้ว เราก็เหมือนแบบ ก็เลยแบบทรุดฮวบเลยนะครับขาดเกลือแร่ขาด เลือดขาดอะไรแล้วก็ทำให้แบบ เนี่ยหัวใจหยุดเต้นในที่สุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ เอาละครับทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะก็วันนี้เราก็มาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ เราก็ได้เห็นแล้วว่าเนี่ยคนรักเขามากแค่ไหนนะ คนที่ไม่ได้ บางทีไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้เป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ส่งความช่วยเหลือผ่านพี่หนุ่มมาก็ตั้งเยอะตั้งแยะเลยก็น่าชื่นใจแทนเขามากเลยบางคนไม่รู้จักกับพี่เมฆเลย รู้จักกับพี่หนุ่มเนี่ย บอกส่งไปช่วยเมฆหน่อยนะโอ้ช่วยกันมาเยอะแยะมากมาย ก็น่าดีใจกับเขาว่า วินัยไกรบุตรก็เป็นคนที่ คนรักนะครับแล้วก็ เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะเวลาทำงานร่วมกับใครก็ทุกคนก็ชื่นชมใช่ไหมวินัยสมชื่อ <laughs> วินัยจริงๆตอนหลังเปลี่ยนเป็นหัสนัย
หลังจากพี่
<laughs> ไม่ชินเรียกวินัยตลอด
หนุ่มหลังจากเกิดพี่เมฆจากไปเราได้คุยกับอาจารย์ไพศาลไหมครับผม
อุ้ย
ท่านว่ายังไงบ้างกับเรื่องหลัง
ก็โทรไปคุยตั้งแต่ก่อนพี่เมฆเสียแบบไม่กี่นาทีเองพี่ก็โทรหาเขา โทรไปหาเขาเจอพี่จอยบอกพี่จอย ไหนดูให้หน่อยซิเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าโอ้ย เหมือนจะหมดบุญอะไร แล้วก็เอารีบทำเท่าที่ทำได้ไปปล่อยปลาไปทำบุญแล้วก็นึกถึงเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็รีบทำกันนะเพราะน้องสาวเขาก็ไปทำไปจัดการอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากเสียพี่ก็ไม่ได้โทรหาพี่ก็ดูที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะ ไปสัมภาษณ์แล้วก็ที่อาจารย์ไพศาลบอกว่าไปเจอเมฆวินัยข้างบนนู่นนี่นั่นนะ ก็ยังนั่งดูแกอยู่แต่ไม่ได้คุยกับแกหรอกครับเพราะว่าอาจารย์ไพศาลก็ปิดมือถือ เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนไปหาแกเยอะ มือถือส่วนตัวเนี่ยแกจะปิดพี่หนุ่มก็ติดต่อกันไม่ได้เราก็ต้องติดต่อผ่านพี่จอย ก็จะเป็นแบบเลขาผู้ช่วยเขานะครับ
เพราะอย่างคนบอกว่าพี่เมฆมาหาเราพี่เมฆอยู่ในสภาพคือปกติรอเราผิวพรรณดีเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราก็รู้สึกดีเราก็รู้สึกดีว่าเขาสบายเขาไปสบายอย่างน้อยเขาก็จะ สบายกว่าอยู่นะ แล้วก็ได้ยินที่เขาพูดกับอาจารย์ไพศาลว่า อะไรนะรู้งี้ มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ของพี่หนุ่มเองพี่เมฆได้ รู้สึกบ้างไหมครับว่ามาหาหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่มี คือเขาไปหาทุกคนนะเท่าที่ฟังข่าวดู
ไม่มาหนุ่มเลย
อ่าใช่
หนุ่มไม่มา
ยกเว้นพี่
ไม่มาเขารู้พี่หนุ่มกลัว
<laughs> จริงเหรอ
เขารู้พี่เป็นคนกลัวผีเขาก็ไม่มาไงเพราะว่ารู้นิสัยกันอยู่ แล้วก็พยายามนั่งมองนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาทุกคนกลับไปหมดแล้วอะ
ไม่มีมา
นั่งมอง ในข้างในมองหลังโลงศพมั่งมองอะไรบ้างจินตนาการว่า
ไม่มี
เอาวะไหนดูดิ
แล้วใจจริงพี่หนุ่มอยากให้เขามาลาเราไหมครับหรือว่า
ไม่นะครับ มันรู้สึกได้ด้วยใจอยู่แล้วนะครับว่า เอาเป็นห่วงกันแหละแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็อยากให้เขาไป สบายที่สุดไปดีโดยไม่ต้องห่วงคือตามความเชื่อของคนพุทธน่ะเราก็คงคิดแหละว่าความเป็นห่วงที่สุดก็คือเป็นเรื่องลูกนะ คนที่มีลูกแล้วลูกเขาก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงเป็นห่วงกังวลตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนสมมุตินะถ้าจะเป็นความเชื่อทางพุทธถ้าเป็นดวงวิญญาณที่ เพิ่งเสียชีวิตเนี่ยก็จะวนเวียนแบบดูลูกอยู่บ้านมั่งนู่นนี่นั่น แต่ว่า <coughs> เราก็จะพยายามบอกกับเขาเสมอแหละ ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาตายไปหลายวันพี่ก็พูดทุกวันคำเดิม ไม่ต้องเป็นห่วงนะทำดีที่สุดแล้ว พี่เมฆไปให้สบายหลับให้สบายเลยไม่ต้องกังวลเลยทางนี้ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ สบายไม่งั้นก็จะกังวลวิตกอะไรอย่างเงี้ย นะมันเรื่องตรงนี้มันจบไปแล้วนะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วตั้งสติเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเรามีหน้าที่อะไรก็ทำงานไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่เครียด นะ
มือสั่น
<laughs> เมื่อยเมื่อย เมื่อย